สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดู เครื่อง คาวาม่านะครับร้อยสี่สิบ ซื้อมาจากร้าน ร้านอะไรลุงจีน ทางท้องสักเหล็กครับร้านที่ผมเคยไปเอาโครงกับเครื่องมานะครับแล้วก็มีเครื่องตัวนี้ขายด้วยนะครับผม เป็น คาวาม่านะครับร้อยสี่สิบนะครับ เป็นงานไทยนะครับผม Make in Thailand นะครับ ก็อันนี้สเปคเครื่องนะครับ โอ้แสงมันเข้านะมันก็ไม่เห็น มันสะท้อนนะครับ ก็เหมือน อาร์ ที ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็มีไฟ ข้างๆเหมือนตัว บี บี ด้วยนะครับนี่ เนี่ย แต่ว่า ยังยัง มานี่มานี่มานี่ในแบบอะ เดี๋ยวน้องจะเป็นคนขับใช่ไหม นี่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 คนขับนะครับแต่ว่าลุงเขาไปเอามานะครับผม ราคาเท่าไหร่คุณเจน สามหมื่นสี่ อันนี้ไม่ใช่ราคาเงินสดนะครับ ถ้าราคาเงินสดมันจะอีกราคานึง ก็จะเอามาย่ำแปลงที่เอาฟอร์ดไถที่ผมถ่ายไปวันนั้นนะครับ รับประกัน โอรับประกันสองปีนะครับผม นี่นะ แล้วก็มีมอกอด้วย แต่เป็นงานไทยนะครับ เดี๋ยว ลองติดเครื่องให้ฟังได้ไหม เดี๋ยวให้น้องติดเครื่องให้ฟังนะครับผม โอ้เสียงปั๊มเนี่ยกบร้องอ่ะ นี่ โอ้แจ๋วแจ๋ว เบาอีกแล้ว อะไรมันดังจริงแก๊กแก๊ก อ๋อ นี่นะครับอันนี้มันดังนะ พอมือจับมันหยุด แต่แกงพัดลมนะครับ ก็เหมือน อาร์ ที เป๊ะเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต่างกับ อาร์ ที เลยครับแต่ว่ายังไม่ได้ดูตอนที่โรงงานนะ เดี๋ยวเพื่อเอาไปย่ำนานี่ เอาตัวนี้ไปย่ำใช่ไหม จะย่ำอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
ผมอยากเห็นตอนย่ำนะครับ เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าตอกหมายเลขโค้ดมานั้น อ๋อเป็นของคาวาม่านะตอกเลขโค้ดแบบนี้นะ จะไปเมื่อไหร่อ่ะอยากเห็นตอนย่ำแย่เลย ยังไง อ๋อ ก็ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่นะครับ ลองเบา รถเบาอีกได้ไหม เบาอีกได้ไหม ลองเบาให้มันหอบดิ มันไม่หอบอ่ะ มันก็เป็นไดเรกนะเนี่ย เป็นหัวฉีดไดเรกนะครับแต่ถ้ามันไม่หอบอ่ะ มันยังไม่เหนื่อยหรือเปล่า เบามากไม่ได้จะดับอีกอ๋อ ก็เป็นงาน เขาเพิ่งเอาลงมาเมื่อตะกี้นะผม แต่ยังไม่รู้ว่าจะย่ำอะไรเดี๋ยวตอนย่ำนั้นผมจะไปถ่ายให้ดูนะแต่รูปร่างนั้นเหมือนกับ อาร์ ที เป๊ะเลยนะครับ นี่ตัวเก่ายกลงนะครับอ่าบดดับเลย เอาสำหรับคนที่ถามผมวันนั้นนะครับว่ารถลุงก็ใส่ เหล็กอะไรข้างๆนะครับ เนี่ยคันนี้เลยนะครับเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ กันจมใช่ไหม
เขาเรียกล้อเหล็ก
ล้อเหล็กใช่ไหมลุงเกณฑ์
ล้อถ่วง
เขาถามเนี่ยว่า <laughs> อะไรมันไม่มันไม่ติด ลุงเกณฑ์ซื้อมาเท่าไหร่ เนี่ย อ่ะ อ๋อต่อหมื่นสี่ นานแล้วมั้ง อ๋อต่อมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ รอยใช้งานมาวงเบี้ยวแล้วเนี่ยที่มันเบี้ยวอยู่แล้ว
เดียวเลยนะ
มันเบี้ยวมันเพิ่งเบี้ยวแล้วเบี้ยวอยู่แล้ว อ๋อ อ๋ออ๋อครั้งนี้มัน มันตรงนะครับผม แต่ว่าลุงเขาบอกว่าเอาไม้ยัดตอนติดมันเลยกำเลยรีครับ เนี่ย เขาเรียกล้อเหล็กใช่ไหมลุงเจนล้อเหล็ก นี่ ก็เป็นของฟอร์ดคันนี้นะครับแต่ว่าก็ก็จะเอา คันนี้ไปย่ำนะครับ ดูจะถูกใจคนย่ำหรือเปล่า ถูกใจไหมเนี่ย
ยังยังยังไม่
ยังเนี่ยต้องลองกันนะ
ต้องลอง
อ่า ฮะ เดี๋ยวเข้าแล้วโอ้โหมันก็ต้องลองเลยจี้
ปุ๊บล้อยังไม่มีเลย ล้อยังไม่มี
อ๋อร้านทางทองไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพอ
เดี๋ยว ไปเดี๋ยวไปย่ำเทือกนะครับผมเดี๋ยวน้องเขาจะเอาไป ลากฟางก่อนนะครับ เจ้าของ เฮ้ยต้องจงจุงมานี่กันเลยเนี่ยหลบมาเนี่ย ก็เครื่องใหม่มันยังไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับต้องว่ารออีกสักพักนะครับผม ตัวนี้จะเป็นหางสยามนะครับ โอ้จินไม่ใส่วินเล็กจังเอ้าวินหน้ามันน่ะ สี่เหรอ สี่ครึ่งไม่ได้เหรอ ได้ได้เครื่องมันใหญ่อะ เครื่องกำลังมันเหลืออยู่แล้วอะ
อย่างนั้น
พอโอ้กำลังมันก็เหลือจี ผมใส่ห้าครึ่งคุณ อ่ะ เหมือนเหมือนตัวเก่าไหม เหมือนตัวเก่าไหม ไม่เหมือนอันนี้ดีกว่าไง ของใหม่ก็ดีกว่าจ้า
ดูตัวเก่าแล้ว
ฮะ มันยังไม่ลื่นเครื่องมันยังไม่ลื่น พอเผลอสับสองวิ่งกลางนาสบายนะ เนี่ย
สองอ่ะ
เออ ปั๊บ อ่าไปแล้วนะครับผม นี่นะสำหรับคาวาม่านะครับเครื่องฝีมือคนไทยนะครับผม ก็ สำหรับ ตัวนี้อยู่ที่ราคาสามหมื่นกว่าๆนะครับ ก็โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม